สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ ช่างต้นอีแต๋นซิ่งฮะ อ่ะคันนี้เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยครับกำลังซ่อมอยู่ กระทะร้าวนิดหน่อยฮะ ยางลมรั่ว เราเอาไปซ่อมที่หมู่บ้านนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูคันนั้นกันก่อนครับ กำลังจะออกมา ตัดล่องมาเลยฮะ ไหวไหมน่าจะไหวแหละเพราะว่า ค่อนข้างที่จะแรงอยู่นะ เที่ยวที่แล้วสิบตันก็ออกเฉลุยเลย แต่เที่ยวนี้ก็ประมาณนั้นแหละ ประมาณสิบตันกว่า ตัดลงมาเลยโอ้โห โอ้โอ้ โอ้จมอะจมจม จม น่าจะดินทรุดครับ เอาไงดี ไม่เป็นไรนะ ถ้าดินทรุดก็มีรถคีบดันอยู่ ไง น่าจะดินทรุดครับ ดูคันนี้ใส่โอ้โห นี่แหละเขาเรียกว่าตัวเล็กสเปคแรงครับ ถอยก่อน ถอยไปหน้าเออมาเลย ไหวไหว โอ้ดินจมนิดหน่อยครับ ถ้ามันออกตัวได้แล้วมันจะได้มันจะไปได้เรื่อยๆนะครับ แต่นี่ยังออกตัวไม่ได้อะ โอ้ย ถอยยอดครับค่อนข้างที่จะหนักครับ เฮ้ย เฮ้ย เนี่ยโชเฟอร์ยิ้ม
เอฟหนึ่งหนึ่งแจก
เออหนึ่งหนึ่ง
เอฟหนึ่งหนึ่งแจก เออ ไอ้แกงเสย
โอ้ ออกสองหนึ่ง
อ้าวเอาไปต้มด้วยแอดอะสองสองสองหนึ่งก็ต้องรู้อย่า
<laughs> เอาหนึ่งหนึ่งใส่มาหนึ่งหนึ่ง หรือใส่ถอยถอยก็ได้ เกียร์ถอยถอยนะ เออเอาเอาฟรีฟรี ฟรีแล้ว อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวขี่มาช่วยดันแล้วก็เดี๋ยวเอาออกไปเลยครับ ถ้าคีบช่วยดันนี่ต้องใส่ประมาณสักสองหนึ่งนะใส่ให้มันเร็วเพราะว่า ความแรงของรถคีบมันก็แรงอยู่แล้วเนาะ โอ้โหดินยุบไปตามเลยอะ โอ้โอ้โอ้ เอียงเล็กน้อย อ๋อเรียบร้อยครับขึ้นมาเรียบร้อยแล้วโอ้ โอ้โหไปชน ต้นสะเดานิดหน่อยครับข้างบน โอเคครับ ขึ้นมาเรียบร้อยครับ